เอาแม่นหยังอีกบัดเนี่ย
โอ้ยจะเป็นจังไดบ่เบิ่งซอยเนี่ย
กะ
จะบ่เบิ่งดูโอ้ยนี่
อยากพอ คนเพิ่นมาตีกันใส่รถเจ้า ฮะ
ไปให้ สิตายแล้วเนี่ยนะ
เตี้ย
ไว้อยู่เนี่ย
กินข้าวไป
กินแล้วสองเทื่อแล้ว แต่ว่ามันคือสิไหวเนี่ยอันไหนเป็นอันไหนเนี่ยแต่ว่า สิแล่นจังไหนแล่นรถมันฟัดแล้วบ่
พังลงมาเป็นราวเลยตัวนี้ไป
ฟังแล้วมันบ่ได้ขาตู้ขาตีขาดออกจากกันเอา อันขาล่างนี่ไหมขาดออกจากกันไหม
เออ อีพ่อแม่กันเอ้ย ที่โทษที่ทั้งกะละมังหัวแตก
คนเฮ็ดจังไหนจังสิเฮ็ดได้ผู้เดียว
เดี๋ยวสิเฮ็ดซอยอยู่นี่ล่ะ
จังมา ถ้าบ่มีเจ้ามาข่อยก็ตายต้นตัว
โอ้ยโศกโศกโศกผู้เฒ่าโศกบ่เลย
ไป จะไว้อยู่นี่ ความดันก็ขึ้นโคตรพ่อโคตรแม่งนี่ก็ได้
โอ้ย
เชื่อ
ผมก็คือกันต่อมืออยู่วัดบางปิ้งแล้ว
เออ เพิ่นสิตายด้วยนี่
ขึ้นสากบ่ได้ก็ได้เดี๋ยวผมก็ได้ วิ่นน่ะ
นี่มันยังบุของไผบุนี่
ของหนูนี่แหละ มันบ่หนักพอสิล้มดอกทงเนี่ย
บ่แม่นบ่ว่ามันมาแต่ไสแต่นี่บัดนี้
เดี๋ยวเอามาดิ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 ก่อน
เดี๋ยวมาพี่ตัวเขามานี่ มาห้อยใช่นี่นี่เห็นบ่ตะปูตอกไว้ห้อยอยู่บ่มันกันห้อยเนี่ย
โอ้ เรื่องดอกรถ อ๋ออันใหม่นี่มันข้าวนี่มันขาดลงมาได้ยังไงวะ
ขาดเบิด
โอ้ย
นี่อันนี้ของบุญหลงนี่ตอนนี้
บัดนี้เขาจะเอานี่ขึ้นได้บ่เนี่ยเอา
อ่ะ
เขาจะเอาร่างนี่ขึ้นได้บ่เนี่ยเอา
สั้นขึ้นได้จังไงจี
อืม
ขนของทั้งนั้นหลังของก้อน
คนเอาคนของออกมา
เออ
เอามาไม่บะยางนี่
ไม่ยัง
ไม่ค้าน
กูคือว่าไม่บ่ยัง
เอามันค้านเอามันบ่ยาง
ไม่ยังก็คืออะไรมิตรคาดเอา
อืม
โอ้ยมันก็บ่เห็นแล้ว
ค่อยตาย ตายแล้วตายแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ตายแล้วตายแล้วคือยายแหลมวานนี่ น้องเอ้ยรถดารา ก็สั่นก็สิมานั่งพี่แล้วน้ำพอไปแล้วคือนั่งใส่คือสิเขาไปนั่งน้ำบ่สั่น
ว่าแต่ที่มีหม่องอยู่
ฮะ
แล้วบ่มีหม่องอยู่ดอก
บ่อยู่ทางในแม่ก็ล็อกรถไว้ไปนั่งน้ำลูกก็ได้นั่งในศาลามีศาลา
เออก็บ่มีหม่องอยู่ดอก
มันมีศาลาอยู่
บ่ได้ไปนั่งปานนั้นดอกฉากเดียวนึง
พี่
อืม
แท็กแล้ว
สองอันนี้ก็ต้องเอาทุกนี้ลงกัน
เดี๋ยวมันเอาต้องเอาบันไดลงก่อน
อืม
เอาพี่น้องเดี๋ยวเก็บของซอยพอสลีก่อน สิบ่แล้วง่ายมื้อนี้
ชักอะไรเป็นอะไรนี่เนี่ย
เก็บของซอยเราก่อน
อืมอันนี้ตัวนี้อันมูนี่เอามาใส่ยังเนี่ย เนี่ยของมันขาดมันห่างแล้วโอ้ยกูเจอดิ
โอ้ย ว่าเป็นผู้เฒ่ามือเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่กูเนี่ยมาตุน มันใส่แล้วก็เอาที่ดีตัวเจ้าว่าอย่างนี้
เออ
ไม่ผู้อื่นรับผิดชอบจังไหน
ใส่กำยังไงวะตี
มาใส่กับผู้เฒ่านี่ก็ได้กันเนาะ
เดี๋ยวพี่น้อง
คนนั้น
มั่งออกเลยอันไหนก็ได้
ทีมเลย
ทีมเลย ใส่กำผู้เฒ่าเสียเหลือเกิน
มันไฟได้ไป
มวนได้ไหม เอามาแล้วพ่อกันพี่น้องวัดสากำแพงสอดแจ้งแจ้งปาง เสียงอีสานขึ้นแรก งานใหญ่งานโตมโหฬาร
มือแรกของงาน
อาจารย์แท่นไทยก็เอื้อนไปขายอันจุกไห้อยู่
จกไห
มือแรงสิออกไปหาเพิ่นอยู่
เอาเกลือไปใส่ข้าง
นี่นี่ดี สิไปขายจุกไห้ซอยเพิ่นอยู่มือแรง
จกไหยังผู้จกยังอื่นแล้วมีประโยชน์ก็ได้
โอ้จุกไห้การกุศล
โอ้จี
เอาโอเคครับพี่น้องครับแล้วแล้วผู้เฒ่าโอ้เพียเป็นยางก็บ่ยางก็พอหน่อยเนาะ
โอ้
แต่บ่ยางก็พอกูก็ปล่อยเมียไม่นี่เดี๋ยวบัดนี้
บ่เงินก็บ่มาเก็บของ
เออ
มันต้องเอาลงไปทุกคน คนที่มันจะได้เมียนได้
มึงจะน้อยกับปูนางได้ดอก เรียบร้อยครับผม
ไฟใส่ละ